เรียกขึ้นว่าอะไร
ชาร์จด่วน
ฮะ
ชาร์จด่วน
ชาร์จด่วนโอเครองรับการ fast charge นะครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้เราจะมา unboxing นะครับ power bank นะครับ หนึ่งแสนมิลลิแอมโอ้โห หนึ่งแสนมิลลิแอมนี่ ชาร์จทีใช้งานได้ สามสิบ วันนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องดูนะครับ ในราคาก็ แปดร้อย กว่าบาทนะครับผม นี่สั่งไปสองวันของก็ถึงเนาะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาแกะกันนะครับ อ่าในแพ็กเกจนะครับก็จะ แบบนี้นะครับ นี่ หมดแล้วนะ ข้างในไม่มีอะไรนะครับผม อ่าต่อไปนะครับ นี่ power bank นะครับ power bank นะครับ เอ่อ อ้าว เราสั่งสีดำไปนะ แต่เขามาติ๊กตรงเนี้ยสีขาว หรือว่าเขาขีดขีดทิ้งสีขาวแล้วเราได้สีดำนะครับ อ่ามีสาม ยู เอส บี นะครับผม โอเค เดี๋ยวแกะแกะตรงไหนวะ อ่ะเนี่ยตรงนี้นะครับ อืม <laughs> นานๆได้ทำคลิป unboxing นะครับผม นี่ สั่งไปสีดำได้สีขาวนะครับเพื่อนๆอืม ในนี้ก็จะมีนะครับ ตัว power bank นะครับ เขาบอกว่าข้างในข้างในเป็น เอ่อ แบตลิเธียมนะครับผม ข้างในเป็นแบตลิเธียมเนาะ ข้างหน้าสกรีนว่า ร้อย วัตต์ super fast charge นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ มือถือเพื่อนๆด้วยนะ ว่ามันรองรับการชาร์จเร็วหรือเปล่านะครับผม ในกล่องก็จะมี manual นะครับ เล็กจัด เล็กจัดนะ โอเคครับ ไม่มีใครอ่านหรอกครับ มันเล็กจัดอ่าแล้วก็สายนะครับ สายเป็นไมโครนะครับเพื่อนๆ สายเป็นไมโคร ยู เอส บี นะครับ แสดงว่า ตอนชาร์จนี่ ใช้ไมโครเหรอ น่าเกลียดจริงๆ output หนึ่ง output สอง output สาม เป็น ยู เอส บี นะครับ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ นี่เป็นไมโครนะครับ in หนึ่ง in สอง in สาม ตาย ตายแล้ว ตายแล้ว in หนึ่ง in สอง in สาม นะครับ in สาม in สี่ นะครับ input สี่ นะครับ output สาม ตายแล้ว ตายแล้ว แสดงว่า อ่า พอร์ตที่ใช้งานได้ก็คือ หนึ่ง สอง สาม ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ หัวที่เป็นสายที่มากับเครื่องนะครับ ก็คือ Type C นะครับ แล้วก็ Lightning นะครับ Lightning ของที่ใช้กับ iOS นะครับผม โอเค สั่งสีดำได้สีขาว อืม อ่ะ ทีนี้นะครับ เปิดนะครับ ไม่มีปุ่มนะ ปุ่มเปิด เปิด ตอนนี้ข้างในมีอยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ข้างในแบตมีอยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ กดอีกที กดอีกที ข้างหลังมันจะเป็นหลอดไฟนะครับเพื่อนๆ กดแช่ติดไหม เป็น แอล อี ดี นะครับ เหมาะสำหรับการไปตั้งแคมป์นะครับ กดยังไงวะ อืม ดับแล้ว จะเปิดยังไงอะ หลอดไฟเปิดยังไงอะ ไม่มีปุ่มปิดเปิดนะครับเพื่อนๆ เอ่อ ในโฆษณานะครับ เขาบอกว่ามีมอกด้วยเนี่ย พอเปิดมาไม่มีมอกนะครับ มีแต่ เอ่อ certificate ยุโรปนะครับ ก็ของมาตรฐานยุโรปเนาะ อ่า เขาบอกว่า power bank นะครับ capacity หนึ่งแสน มิลลิแอมป์อาวนะครับ input ห้า โวลต์ ก็คือเอาไฟจาก ยู เอส บี มาชาร์จได้เลยนะครับ สอง แอมป์นะครับผม max นะครับ สูงสุด ส่วน output ก็คือ ห้า โวลต์ สอง แอมป์เหมือนกันนะครับผม เปิดยังไงวะหลอดไฟ กดซ้ำดิ จึ๊กจึ๊กนั่น อ่า โอเค โอเค กดซ้ำนะครับ กดดับ กดเปิด นี่ กดดับ โอเค ตอนนี้มีอยู่ เจ็ดสิบ มิลลิ อ่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เพื่อนๆ เราอยากรู้ว่าชาร์จไอ้ตัวเนี้ย ชาร์จมือถือเนี้ย iPhone เนี่ยนะครับ เดี๋ยวปิดหลอดไฟแป๊บนึง ดับแล้วนะ ตอนนี้มันยังไม่หมดอ่ะดิ มันเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้นะครับ เราจะใช้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในการชาร์จ iPhone ให้มันเต็มนะครับ โดยขั้วพอร์ต Lightning นะครับผม แล้วมันจะหมดไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อ่า ตอนนี้ iPhone อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เนี่ย iPhone อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ พอชาร์จเต็มแล้วมันจะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ค่อยมาดูอีกทีนะครับผม ใน description นะครับ ในรายละเอียดใน ในออนไลน์นะครับ ซื้อมาจาก Shopee เนาะเขาบอกว่าใช้ให้หมด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะ แล้วค่อยชาร์จจากศูนย์ไปถึงร้อยใหม่นะครับ ให้ได้สักสิบรอบนะครับ แล้วคุณสมบัติแล้วก็ประสิทธิภาพในการใช้งานของ power bank นี้ก็จะสมบูรณ์แบบนะครับผม โอเคนะครับ แล้วก็คงไม่ใช้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรอกนะครับ แต่ว่ามันอาจจะหมด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เองไปเองหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจเนาะ โอเค ตอนนี้ก็เปิดไปเรื่อยๆนะครับ ชาร์จไปเรื่อยๆนะ อ้าว ดับเฉย โอเค ปล่อยทิ้งไว้ครับ เสียบใหม่ ฟึบ มันขึ้นว่า output ห้าโวลต์ สองจุดหนึ่ง แอมป์นะครับ output ห้าโวลต์ สองจุดหนึ่ง แอมป์นะครับผม โอเค ชาร์จไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเต็ม เต็มตอนไหนก็ตอนนั้นแหละนะครับผม โอเค วางไว้อย่างนี้เลย สิบสี่จุดหนึ่งห้า แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ อันนี้หมดไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ <laughs> จาก เจ็ดสิบ นะครับ ก็เหลือ หกสิบเก้า เนาะ ชาร์จต่อไป อ่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันค้างอยู่อย่างเงี้ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ตั้ง ตั้งแต่ สิบ นาทีที่แล้วนะครับ แล้วก็ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เตะค้างอยู่อย่างเงี้ยนานเลยนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นไปที่ เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อย หรือเปล่านะครับ เนี่ย สิบห้าจุดสองเจ็ด เนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีสัก ยี่สิบ นาทีก็แล้วกันเนาะ อ่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ สิบห้าสามแปด นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็นี่เห็นไหม ตัวนี้ก็ใช้ไปจาก เจ็ดสิบ เหลือ หกสิบแปด แค่นั้นเองนะครับเพื่อนๆ อืม ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ หมดไป สองเปอร์เซ็นต์ เนาะ แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะหมดไปถึง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าเขาบอกให้ชาร์จ แบบเนี้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ย ให้ประมาณ สิบ ครั้งเนาะ แต่ แต่นะครับ ช่างเปิ้ลคิดว่าไม่ต้องไปทำแบบเขาหรอกนะครับ ก็ พอมันต่ำกว่า ยี่สิบ เราก็ชาร์จ แล้วค่อยเอาไปชาร์จเนาะ ไม่ต้องรอให้มันเป็นศูนย์นะครับผม โอเค น้ำหนักก็ประมาณกิโลครึ่งได้นะครับ มี Type C หนึ่งหัว มี Lightning หนึ่งหัวนะครับ แล้วก็ มี ยู เอส บี เอ นะครับ ก็คือเอาหนึ่ง เอาสอง เอาสามนะครับ เอาหนึ่ง เอาสอง เอาสามนะครับ รวมกันเป็น ห้า พอร์ตนะครับ แล้วก็ตัวชาร์จนี่มี Type ทู เอ้ย Type C สองตัวนะครับ แล้วก็ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้มินินะครับ มินินะครับ แล้วก็อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเคเนาะ ใครสนใจนะครับ เดี๋ยวช่างเปิ้ลจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ราคาเจ็ดร้อยกว่าบาท แปดร้อยกว่าบาท เหลือเจ็ดร้อยนะครับผม โอเคนะครับ ก็เป็นพลาสติกนะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวโอกาสหน้านะครับ เราอาจจะต้องมาแกะดูข้างใน <laughs> ว่าในไส้มีอะไรนะครับผม อาจจะไม่มีดินทรายนะ อาจจะไม่มีดินทรายนะ โอเคครับ คลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ชมจนจบคลิปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
แท้
ขึ้นไหม
ขึ้นอยู่
เรียกขึ้นว่าอะไร
ชาร์จด่วน
ฮะ
ชาร์จด่วน
ชาร์จด่วน โอเค รองรับการ fast charge นะครับผม ใช้ได้ใช้ได้